พี่เด็กจบใหม่บางคนอ่ะได้เงินเยอะกว่าผมอีกทำยังไงดีอ่ะมึงทำแค่สองอย่างอย่างแรกลาออกแต่ก่อนจะลาออกอ่ะมึงร่อนเรซูเม่ก่อนถ้าไม่รู้จะไปร่อนที่ไหนเนี่ยมึงเข้าอินเทอร์เน็ตอ่ะมีเยอะแยะมากมายหลายที่ให้มึงไปร่อนนึกออกป่ะอันที่สองคือดูก่อนว่าไอเด็กจบใหม่ที่เข้ามาเด็กเส้นหรือเปล่าเพราะถ้ามันเป็นเด็กเส้นยังไงมันได้เงินเยอะกว่ามึงแน่นอนแต่ถ้าไม่ใช่เด็กเส้นเนี่ยมึงต้องเข้าใจก่อนนะว่าโครงสร้างในการจ่ายเงินเดือนพนักงานเนี่ยมันปรับเปลี่ยนทุกปีมึงเข้าในตอนที่แรงงานขั้นต่ำแบบไม่ถึงสามร้อยกับไอเด็กคนใหม่ที่มันเข้ามาตอนแรงงานขั้นต่ำเนี่ยมันจะสี่ร้อยอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนว่าฐานเงินเดือนอ่ะมันต่างกันนอกจากฐานเงินเดือนมีอะไรอีกมีประสบการณ์มีความรักใคร่ชอบพอกันไหมมีความแบบ skill set สุดยอดไหมมีอะไรต่างๆที่แบบคนที่เขาสัมภาษณ์อ่ะเขาต้องการคนแบบนั้นจริงหรือเปล่าโอเคเด็กจบใหม่บางคนนะแม่งไม่ได้เก่งแต่ก็มีเด็กจบใหม่บางคนที่แม่งเก่งกว่าแบบหัวเฒ่าหัวงอกอะไรเงี้ยที่อยู่กันมานานมันมีจริงๆนะเว้ยซึ่งแบบอันเนี้ยก็ต้องมาดูก่อนว่าเราอ่ะเป็นคนที่แก่เพราะกินข้าวมาเยอะทำงานมานานแต่แม่งไม่มีอะไรดีขึ้นหรือกูเนี่ยเก่งสุดๆเลยกูเนี่ยเจ๋งมากๆในสายงานกูเป็นระดับแบบ top tier เลยอ่ะถ้ามึงมั่นใจนะว่ามึงเก่งแปลว่าตอนเนี้ยมึงอยู่ผิดที่และอยู่คนที่เขาเนี่ยไม่เห็นค่าและไม่ให้ราคามึงหน้าที่ของมึงคืออะไรร่อนเรซูเม่แล้วก็ไปหาที่ใหม่ซะเชื่อกูเถอะที่ดีๆอ่ะมีอีกเยอะใครเคยเจอแบบไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยพี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านประมาณนี้จ้ะ